สวัสดีค่ะ กุ้งจาก kungpunk blog นะคะ ก็วันนี้กุ้งมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะสำหรับคนที่อยากที่จะควบคุมน้ำหนักหรือลดความอ้วนนะคะ เขาจะชื่อว่า En-nox by N.C sirichai นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ควบคุมน้ำหนักนะคะ ลดความอ้วน หรือเป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักอะไรพวกนี้นะคะ วิธีการทานง่ายๆเลยนะคะ ก็คือให้ทานหมายเลข 1 2 3 นะคะ เรียงวันไปวันที่ 1 นะคะ ก็คือวันที่ 1 ถึง 3 เนี่ยนะคะ ก็คือให้ทานหลังจากทานอาหารไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง ส่วนวันที่ 4 ถึงวันที่ 10 นะคะ ก็คือให้ทานวันละเม็ดก่อนอาหาร 1 ชั่วโมงนะคะ หรือ 30 นาทีนะคะ ก่อนทานอาหารค่ะ ค่ะ สำหรับ En-nox by N.C sirichai นะคะ เขาก็นอกจากที่ยังลดน้ำหนักได้แล้วนะคะ ยังจะช่วยในเรื่องของผิวพรรณและวิตามินในการต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ โดยเขาจะมีสารสกัดจากผลไม้ธรรมชาติ ช่วยเร่งการเผาผลาญของอาหาร และที่สำคัญใจไม่สั่นและไม่โยโย่นะคะ ซึ่งสาเหตุหลักเลยนะคะ ที่กุ้งต้องการที่จะลดความอ้วนนะก็คือตัวเองเนี่ยควบคุมอาหารมาอยู่นาน แล้วก็ออกกำลังกายโดยการวิ่งบนลู่วิ่งนะคะ ก็สัปดาห์ละ 2 ครั้งเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ซึ่งน้ำหนักอะแทบจะไม่ลดเลย แต่ก็คงที่ขึ้นลงเล็กน้อย แล้วก็กลับมาคงที่เท่าเดิมนะคะ โดยน้ำหนักกุ้งจะอยู่ที่ประมาณ 62 กิโลกรัมนะคะ หลังจากที่กุ้งได้ลองทาน 1-3 วันแรกนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ทั้งผลข้างเคียงจากอาการคลื่นไส้คอแห้ง นอนไม่หลับไม่มีเลยนะคะ ทุกอย่างเป็นปกตินะคะ แล้วก็ทานไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกว่าระบบขับถ่ายของตัวเรานะคะ ดีขึ้น แล้วก็ทานอาหารได้น้อยลงนะคะ ไม่ค่อยหิวระหว่างวันเท่าไหร่ค่ะ แต่ส่วนตัวกุ้งเองนะคะ กุ้งก็จะพยายามทานให้ครบทุกมื้อ และก็พยายามเลี่ยงอาหารทอดนะคะ เดี๋ยวก็จะทานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ดูเอาที่ว่าเราพอใจในน้ำหนักเราแค่ไหนนะคะ แล้วกุ้งก็จะมารีวิวผลหลังจากทาน 1 กล่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ สำหรับใครที่สนใจ En-nox by N.C sirichai นะคะ ก็ตามไปดูกันได้ใน Facebook นะคะ หรือถ้าอยากสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ทาง Facebook ของ En-nox by N.C sirichai นะคะ สำหรับราคานะคะ กล่องนี้มี 10 เม็ดด้วยกันนะคะ บรรจุในแคปซูลอย่างดีอย่างนี้นะคะ ราคา 980 บาทนะคะ ซึ่งกุ้งต้องบอกว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ กับการที่เราจะได้ลดน้ำหนักด้วย แล้วก็มีผิวพรรณและการขับถ่ายที่ดีด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ กุ้งฝากเอาไว้ว่าอย่าทานเพียงแต่อาหารเสริมลดน้ำหนักเพียงอย่างเดียวนะคะ เราต้องหมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์ และที่สำคัญต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอด้วยค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย